สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะได้องุ่นค่ะ เห็นไหมคะ ฉ่ำเลยค่ะ ถูกมากๆเลยกิโลละ50 บาท ทั้งหมดนี้นะคะส้มซื้อมาเป็น60 บาทแบบ พวงใหญ่ๆเลยค่ะ พวงเดียวเลยนะคะ อันนี้คือพวงหนึ่งนะคะ1พวง 60 บาท ชิมกันค่ะ หวานมาก หวานเหมือนใส่น้ำตาลเลยค่ะ หวานจริงๆ ถูกมาก หวานจริงๆค่ะ หวานมากๆเลย กิโลหนึ่ง50 บาท ทำไมมันถูกจังเลย ถูกแล้วก็ อร่อย สดชื่นมากๆเลยค่ะ หวานมากเลย เหมือนฉีดน้ำตาลเข้าไปเลย หวานมาก หวานมากค่ะ หวานจริงๆ เข้มมาก สีเข้มมาก ม่วงเข้มเลยค่ะ แน่นๆเลยนะคะ สดมาก บางทีถ้าเราไปซื้อมันจะบวมๆใช่ไหมคะ นิ่มๆแตก แต่นี่คือแน่น เนื้อแน่น ถูกกว่ากาแฟปั่นอีกนะคะ กิโลละ50 บาท กินครั้งเดียวไม่หมด กินทั้งครอบครัว แต่กาแฟกินแป๊บเดียวหมด ถูกกว่ากาแฟปั่นอีก <laughs> อร่อยจริงค่ะ หวานมาก เมื่อก่อนองุ่นแดงจะแพงกว่าองุ่นเขียวนะคะ มันกลับกันเนาะ เดี๋ยวนี้องุ่นแดงถูก แต่ว่าองุ่นเขียวจะแพง เหมือนส้มเขียวหวาน แต่ก่อนแพงมาก แล้วก็ส้มสายน้ำผึ้งนะคะ แต่ก่อนถูก แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาแพง มีสมัยหนึ่งเคยซื้อกิน กิโลละ13 บาท ส้มสายน้ำผึ้งนะคะ แต่เดี๋ยวนี้50 60 65องุ่นเคี้ยวทั้งเม็ดเลยค่ะ เคี้ยวทั้งเม็ดเลย เม็ดองุ่นก็จะเป็นกากใย เป็นดีท็อกลำไส้ไปเลยค่ะ ส้มไม่เอาเม็ดออกเลยนะ ส้มเคี้ยวเลย กินครึ่งโลแล้วมั้ง <laughs> หวานมากเลยค่ะ กินหลังอาหารสดชื่นมาก มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ ม่วงเข้ม โอ้ย ถูกมากเลย ถูกสุดๆ วันหนึ่งนะคะ ให้กินผักผลไม้ให้ครบ5สี จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย สีส้มจากแครอท สีเหลืองจากฟักทอง สีม่วงจากองุ่น สีเขียวจากผัก สีแดงมะเขือเทศ เป็นต้นนะคะ วันหนึ่งให้ครบ 5 สีจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เหมือนกับเห็ดนะคะ เห็ดเวลาเอาไปแกงนะคะ ให้ครบ 3 อย่างนะ จะเป็นประโยชน์ จะเป็นสรรพคุณทางยา ให้มี 3 อย่างนะคะ ให้ครบ 3 อย่างขึ้นไป เห็ดนะคะ เห็ด 3 อย่างขึ้นไป เมื่อปรุงรวมกันเขาจะมีสรรพคุณทางยาค่ะ อิ่มอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ ฉ่ำๆ ฉ่ำๆเลย เต็มที่เต็มอิ่มมาก หวาน เหมือนฉีดน้ำตาลใส่เลยค่ะ หวานมากจริงๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ องุ่นหวานมากเลย ขอบคุณที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ